รับมือยังไง
ก็อันนี้ก็จริงๆเป็นโจทย์ที่ยังยากอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่ค่อนข้างจะ ยึดจริตประเพณีเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆความรู้วิชาการในปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าใจว่าจริงๆมันเปลี่ยนไม่ได้นะ
ค่ะ
คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือการยอมรับของพ่อแม่นะ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพ่อแม่หลายคนนะ
ค่ะ
แต่บางครั้งนะการที่พ่อแม่เข้าใจเรื่องของลูกอย่างถูกต้องก็จะช่วยได้ คือบางครั้งอะพ่อแม่มีความกลัวมากมายในใจ
ค่ะ
ว่าเป็นแบบนี้แล้วจะต้องไปติดยาต้องไปนู่นนี่นั่นเป็นเอดส์ตาย
อ่า
คือ
ความกลัวไง
คิดมาก ความกลัวซึ่งบางทีมันก็เป็นแค่ความกลัวที่ไม่ได้อยู่บนฐานความเป็นจริงนะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติเอาละเจอพ่อแม่ที่พอ รู้แล้วว่าลูกฉันเป็นแน่ๆละ
ครับ
นะคะไม่ใช่เพศอย่างที่เป็นอยู่ต้อง
ครับ
เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะเป็นอีกเพศหนึ่งเพศตรงข้ามกับเขาจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้
อืม ครับ
คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าเขาควรจะต้องทำไงคือทำใจยอมรับเลยเหรอหรือว่าพยายามแก้ปัญหาเพราะว่าคือก่อนหน้านี้นะคุณติโมอาจจะมีความคิดของคนเป็นพ่อแม่ที่ว่าเฮ้ยลูกเราเนี่ยเริ่มเข้าข่ายดูแล้วนะคะผู้ชายอาจจะเป็นกระเทยเพราะฉะนั้น
คือ ครับ อืม
จับไปอยู่ในวงผู้ชาย
อืม
คือจะเป็นมีวิธีคิดอะไรแบบนี้เป็นวิธีคิดที่ถูกหรือผิดยังไงคะ
ใช่ ก็วิธีคิดแบบนี้คือเข้าใจพ่อแม่ว่าเขาอยากจะพยายามที่จะทำแบบนี้นะ
ทำให้เป็นแมน
เออ
พาไปเที่ยวผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามว่า
ค่ะ
เคยฟังประสบการณ์จากกระเทยที่ถูก พาไปให้อยู่ใน
แบบนี้
ใน อยู่กับผู้ชายทำกิจกรรมที่เป็นแบบผู้ชาย
ค่ะ
และถามว่าเขารู้สึกอย่างไร
ยังไงค่ะ
<laughs> เขาก็เป็นทุกข์ค่อนข้างจะมากเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิง
ค่ะ อืม
เขาจะต้องมาทำแบบนี้
ค่ะ
เขาก็เป็นทุกข์นะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ยอมรับด้วย
อ่า
ซึ่ง จริงๆต้องบอกว่ามันอาจจะมีผลเสียมากมายนะในภายหลัง
ค่ะ
เพราะว่ามีงานวิจัยเยอะเหมือนกันนะที่บ่งชี้ว่า คนที่เป็นแบบนี้พ่อแม่ไม่ยอมรับเนี่ยเขามีโอกาสที่จะพยายามฆ่าตัวตายติดยานู่นนี่นั่นเยอะมากมาย
อื มค่ะ
คือ สิ่งเลวร้ายที่ผูกโยงกับเรื่องพวกนี้หลายอย่างมันผูกโยงกับการที่พ่อแม่ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้
นี่
นะถ้าพูดกันแบบนี้แล้วเนี่ยคือกลุ่มเหล่านี้นะคะเอาละพ่อแม่อาจจะต้อง
ครับ
ยอมต้องพยายามเปิดใจให้มากถึงแม้ว่าในตอนต้นอาจจะไม่ยอมรับ
ใช่ ใช่
แต่การปฏิบัติตัวของพ่อแม่ควรจะทำอย่างไร
ครับ ก็คิดว่าเนี่ยคือพยายามให้ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือว่าปฏิบัติกับลูกมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คือบางทีเราก็อาจจะทำใจยังไม่ได้ก็อาจจะเปิดใจกับลูกได้ว่า ยังรู้สึก แบบนี้อยู่แต่ก็พยายามจะบอกว่า
ค่ะ
ยังไงก็รักลูกรักลูกอยู่นะ
ไม่ว่าลูกจะเป็นเพศไหนก็ตาม
อืมอย่างนี้นะครับ
พ่อกับแม่ก็ยังรักหนูอยู่ตลอด
ใช่
นั่นคือครอบครัวละแล้วถ้าสภาพแวดล้อมที่โรงเรียนโหถูกเพื่อนล้อตั้งแต่เด็กๆเลยว่า
ใช่ มีสิทธิ์เหมือนกันนะ
เฮ้ย อย่างนี้ปรับตัวยังไงคะ
ก็จริงๆคิดว่าเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะต้องจัดการกับการรังแกนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องการรังแกที่ทางโรงเรียนไม่ควรจะยอมรับไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรแต่ก็อันนี้ก็ ต้องอาศัยความเข้าใจ
นี่ก็เป็น
อาศัยความเข้าใจจากตัวครูด้วยนะเพราะว่าบางทีครูก็อาจจะไม่ยอมรับด้วยก็เลยปล่อยให้เขารังแกกันนะ
เข้าใจด้วย อืม ค่ะ
แต่อันนี้ก็มีผลเสียได้นะอย่างงานวิจัยที่ผมทำนี้ก็คนหนึ่งก็ เขาก็ไม่ได้เป็นกระเทยด้วยซ้ำอะคือเป็นเกย์ก็อาจจะ ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เจอเขาด้วยส่วนตัวคือสัมภาษณ์กันทางอินเทอร์เน็ตนะแต่เขาก็บอกว่าเหมือนเพื่อนเขาจะดูออกว่าเขาจะเป็น
มันอาจจะมีพฤติกรรมเก็บตัวนิ่มๆทำอะไร
อะไรสักอย่างอะแล้วเพื่อนก็จะรังแกเขาจนเขาพยายามจะฆ่าตัวตาย
อืม อืม
ก็โชคดีที่ไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องเข้าโรงพยาบาลนะก็ ฝืนตัวได้แล้วก็ จิตแพทย์ก็มาคุย แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดใจกับจิตแพทย์ด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวว่าจิตแพทย์ก็ยอมรับไม่ได้อีก
ค่ะ
คืออันนี้เราเห็นวงจรที่มันเลวร้ายนะ
อื
คือพอเราคาดหวังว่าสังคมไม่ยอมรับเราก็จะระแวงด้วย
ม ระแวงไปหมดทุกคนคือเราไม่ไว้ใจใครเพราะว่าโหพ่อแม่ยังไม่เข้าใจเรานะคะมาโรงเรียนเพื่อนก็ไม่เข้าใจคุณครูก็ไม่เข้าใจ
อืมใช่ ใช่ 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 แต่ก็คือ
ค่ะ
มันก็มีบางคนที่เข้าใจนะแต่การที่บางคนไม่เข้าใจนะมันก็อาจจะทำให้ระแวงแม้กระทั่งคนที่จริงๆก็เข้าใจได้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นถ้าในหมู่กลุ่มเพื่อนด้วยกันนะคะในสังคมกลุ่มที่
ครับ
มีความคิดคล้ายๆกันอยู่ในกลุ่มเกย์ด้วยกันกลุ่มกระเทยด้วยกันเนี่ยเขามีวิธีคิดยังไงในงานวิจัยบอกไหมคะ
อืม งานวิจัย
ค่ะของคุณติโมว่าการที่เขาอยู่เป็นพฤติกรรมรวมหมู่แล้วเพราะว่า
ส่วน ครับ
ปัญหาเนี่ยคือปัญหาคนรอบข้างไม่ยอมรับแล้วเข้ามาอยู่ในกลุ่มกันเองเนี่ยเขามีการพูดคุยหรือว่ามีการแนะนำกันว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอะไรกันยังไงหรือเปล่าคะ
ก็ตรงนั้นก็ ผมไม่ได้เจาะลึกตรงนั้นนะต้องบอกนะครับแต่ว่าบางทีการที่เขามีเพื่อนที่ดีนะที่เป็นแบบเดียวกันนะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
<coughs> คิด นะครับคิดว่าพ่อแม่ไม่ควรจะเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าการที่เขามีเพื่อนที่ยอมรับเขาได้ ก็แสดงว่าก็อย่างน้อยมีคนใดคนหนึ่งที่สามารถ <coughs> สนับสนุนจิตใจเขาได้
ค่ะ เอ๊ะแล้วลองหันไปดูประเทศอื่นๆบ้าง นะคะว่าเขามีการจัดการในเรื่องนี้อย่างไงมีการยอมรับมีประเทศไหนในงานวิจัยที่คุณติโมสัมผัสเองแล้ว เป็นปัญหาเหมือนกันในเรื่องของความหลากหลายทางเพศอะค่ะ
คือคิดว่าเนี่ยมันมีการยอมรับจาก ด้านกฎหมาย กับจากคนในชีวิตประจำวันซึ่งบางทีก็ไม่ตรงกันนะ อย่างในประเทศฟินแลนด์ซึ่งเป็นที่มาของผมนี่นะก็รู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยไปไกลแล้วนะ
อ่า
แต่บางทีในชีวิตประจำวันรู้สึกมันเขาจะยอมรับได้น้อยกว่า
อ่า
คนไทย
ค่ะ
หรือบางประเทศก็จะ แม้กระทั่งในเอเชียก็มีอย่างเช่นสิงคโปร์
ค่ะ
ญี่ปุ่นนะ อนุญาตให้แปลงเพศตามกฎหมายได้
ค่ะ
หรือ กรณีของประเทศอิหร่านก็น่าสนใจดีเพราะว่า
ค่ะ
ของเขาเนี่ยนะ เขาอนุญาตให้แปลงเพศตามกฎหมายได้ถ้าแปลงเพศทางร่างกายด้วยแต่เขาก็จะยอมรับเรื่องการรักเพศเดียวกันไม่ได้
อืม
คือเขามีการลงโทษถึงการประหารชีวิตนะซึ่งก็ผมว่ามันค่อนข้างจะแบบโหดร้ายมากนะ
อืม
แต่ก็คือมันก็เกิดขึ้นจากการตีความศาสนาของเขา
มันเป็นปัญหาที่มันมีความสลับซับซ้อนนะคะแสดงว่ามันก็ต้องมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ใช่ครับ
นะบางศาสนาอาจจะต้อง เปลี่ยนเพศไม่ได้ถ้าเปลี่ยนแล้วมันอาจจะเป็นบาปหรือเปล่ายกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็ใช่ ก็อย่างที่เปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับคืออย่างศาสนาอิสลาม ก็มีการตีความหลากหลายแบบนะครับ มีประเทศมุสลิมหลายประเทศที่ไม่อนุญาตให้เปลี่ยนนะแต่ในกรณีของ
ให้เป็น ถ้าเปลี่ยนนี้เรื่องใหญ่เลย
ก็คงจะแต่ว่าในกรณีของอิหร่านก็เขาก็มีการตีความ
ค่ะ
อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทำให้เขายอมรับตรงนี้ได้
ค่ะ
มีคำพูดอยู่ในอัลกุรอาน ที่พูดประมาณว่าถ้าเกิดพระเจ้าจะให้ลูกเป็น ผู้ชายคุณก็ต้องยอมรับถ้าพระเจ้าจะให้ลูกเป็นผู้หญิงก็ต้องยอมรับถ้าจะให้ลูกเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงในเวลาเดียวกันก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะ
มันมีเรื่องของความเชื่อเรื่อง ของศาสนา แล้วถ้ามันบางประเทศมันมีเรื่องของกฎหมายมาด้วยว่าห้ามเปลี่ยนเลยมีไหมคะมีตัวอย่างไหมคะ
ก็
ห้ามเปลี่ยนเพศห้ามข้ามเพศเลย
คือเรื่องของไทยนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ10
ค่ะ
ปีที่แล้วไม่มีการห้ามอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ไม่มีการอนุญาตอะไรทั้งสิ้นด้วย <laughs>
ค่ะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ
ประมาณนี้นะครับ แต่อย่ามาขอสิทธิอะไรทางกฎหมายเลยนะ
อืม
จะไม่ให้นะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีมาตรา30อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าห้ามเลือกปฏิบัติบนทางของเรื่องความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่ใน รัฐธรรมนูญแล้วก็สามารถนำไปตีความในศาลได้
ค่ะ
แต่ว่าในไทยเนี่ยเราก็ยังด้อยกว่าเพื่อนในหลายๆด้านนะ
ในหลายๆด้าน
คือคนที่เป็นเพศเดียวกันไม่สามารถแต่งงานได้
อืม
คนข้ามเพศไม่สามารถเปลี่ยนเอกสารของเขาได้ให้ตรงกับเพศที่เขาเป็นจริงๆในที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ เคยมีประสบการณ์ตรงไหมคะคุณติโมเอง
ก็มีคือส่วนตัวก็มีนะแต่ว่าคนรอบข้างก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะพอจะยกตัวอย่างให้เราเห็นได้ไหมคะว่าเราจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงถ้าสมมุติว่าแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ
ครับ
ว่าเป็นพ่อแม่เองนะเอาละเราจะต้องไปปรับวิธีคิดของตัวเราแต่ว่าถ้าคนที่ดูอยู่เนี่ยเป็นตัวเด็กเอง
อืม
แล้วประสบปัญหาเองเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า เวลาเกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยแต่ละคนควรจะเป็นยังไงนะคะพ่อแม่รับมือยังไงคุณครูที่โรงเรียนรับมือยังไงเพื่อนรับมือยังไงแม้กระทั่งสังคมโดยรวมรับมือยังไงคือทุกคนควรจะปฏิบัติตัวต่อเขายังไงค่ะ
เขาคิดว่า พยายามเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คือ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องก็แล้วกันนะ
อืม
คือ อาจจะเข้าใจว่ามีบางเรื่องที่ต้องตระหนักแล้วก็ระวังอย่างเรื่องการรังแกกันในโรงเรียนนะแต่นอกจากนั้นก็พยายามให้มันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ต้องไป
ค่ะ
ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตนะเพราะว่าเขาก็อาจจะยิ่งรู้สึกว่าเขาอายนะ
ค่ะ ค่ะ นะก็คือพยายามยอมรับอย่างที่เขาเป็นแล้วก็ให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดามันไม่ใช่
ใช่ ใช่
เรื่องใหญ่โตแต่ว่าโอ้โหแต่กว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้นะสำหรับคนเป็นพ่อแม่นี่มันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ ก็นั่นนะดิ คือสำหรับผมเองนี่ก็คือเรียนรู้มาในด้านจิตวิทยา
ค่ะ
ก็เลยอยากจะแนะนำว่าบางทีไม่ว่าจะเป็นตัวลูกเองหรือว่าเป็นตัวพ่อแม่ การที่เขาจะไปหาคนที่แนะนำเขาได้นักจิตหรือว่าผู้ให้คำปรึกษา
ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะ
จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่สุดท้ายปลายทางเราไปถึงจุดนี้ไหมคะว่ากลุ่มเหล่านี้เขามีชีวิตอยู่กันยังไง
ก็มันก็หลากหลายจริงๆนะครับก็เหมือนคนในสังคมทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่มันคงที่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีสังคมไม่เปิดโอกาสเนี่ยอย่างเช่นเอากรณีของกระเทยนะครับ
ค่ะ
อย่างผมเรียนจิตวิทยาการให้คำปรึกษาก็มีเพื่อนหลายคนที่เป็นกระเทย
ค่ะ
พยายามจะเข้าไปเรียนในด้านนี้
อืม
มหาวิทยาลัยไม่รับ
ไม่รับ
ดังนั้นการที่เขามีหลายๆอาชีพที่เขายังไม่เข้าถึงเหมือนที่ผู้หญิงไม่เข้าถึงเมื่อสัก30-40 ปีที่แล้วอย่างปลัดอำเภอหรืออะไรก็ว่าไปที่ผู้พิพากษาที่สมัยก่อนนะผู้หญิง
ค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่รับผู้หญิง
ใช่
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากทิ้งท้ายนะคะให้
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไงในโลกใบนี้โดยยอมรับความหลากหลายทางเพศซึ่งกันและกันค่ะ
ก็ต้องอาศัยความเข้าใจนะครับ แล้วก็ ความกล้าด้วยนะ ทั้ง
ความกล้า
ความกล้าคือทั้งคนที่เป็น ก็ต้องกล้าแสดงออกตัวตน
แสดง ตัวตนออกมา
เพื่อให้สังคมเห็นว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ส่วน คนรอบข้างก็ต้องกล้าที่จะเปิดใจนะช่วงแรกอาจจะยากเพราะว่าคนรอบข้างก็ อาจจะแสดงท่าที่
ค่ะ
แปลกๆนะครับแต่ว่า ในภายหลังก็อย่างที่เขาพูดกันนะทุกวันนี้ก็มีถึงประธานาธิบดีโอบามาพูดว่า it gets better
อ่าค่ะ
วันหนึ่งมันก็จะดีขึ้นนะ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ฟังคุณติโมเล่าให้เราฟังนะคะรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยทั้งประสบการณ์ตรงแล้วก็เล่าให้เราถึงเรื่องรอบข้างที่มันเกิดขึ้นอธิบายความหลากหลายทางเพศที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เราต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้เราสองคนนะคะดิฉันกับคุณติโมนะคะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อมนุษย์คนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ เมื่อนั้นสิทธิการดำรงอยู่ในฐานะคนคนหนึ่งก็ย่อมเท่าเทียมและเสมอภาคกันค่ะ หากเรามองสังคมด้วยความเข้าใจ สังคมแห่งนี้ก็จะมีความน่าอยู่อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุยหนังเล่าหนังสือ วันนี้สองกูรูจะหยิบภาพยนตร์ดีๆอะไรมาพูดคุยกันนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ